ใครจะเป็นคนโค่นแชมป์ได้ฮะ จับตาดูเสียแลนนะตอนนี้มีไอ้บอลไหมไอ้บอลให้แชมป์หน่อย เนี่ยแชมป์บอกเปิดประเด็นนี่ไงนี่ไงโอ้โห เอา เฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยฆ่าน้องคนนี้ให้หน่อยน้องเกียร์น้องคนนี้เกียร์ โอ้โหแชมป์กูสวยโอ้ เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้เกียร์ไหนนะไอ้อารอนมึงมั่วแล้ว เขาอุตส่าห์ไปฆ่าคนเกียร์ไอ้นี่ก็ไปฆ่าไอ้คนที่ยิงคนเกียร์กูก็งงไปหมดเลย เฮ้ยผิดคน <laughs> ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมึงมั่วกันแล้ว <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เวร ป้าบ ไม่รู้เรื่องกันเลย <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างปั่นเลยเมื่อกี้ แบบว่า มีคนหวังดี ไม่อย่างปั่นเลยเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวกูเป็นซ้ำศพเอาฮะ เอาฮะไหนๆแชมป์ก็ตายแล้วถือโอกาสจะโค่นแชมป์ได้เลยหรือเปล่าแล้วก็ปั๊บ ต้องเก็บให้ได้6คิวนะครับ6หัว6หัว6ตัว6ตัว นะฮะ โป๊ะเต็มที่ ที่เต็มกางเกง ปัวโอ้โหโดน ไปแล้วพี่ภูโอ้ไปแล้วเจอกันใหม่นะน้องปอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ แล้วตอนนี้ก็ยิงกันไม่ตายสักทีไอ้สองตัวนี้ มันอมตะกันหรือไงเนี่ยว้าโอ้โหเรียบร้อยฮะโอเค ลองทีก่อนฮะ ไหนไหนป๊าบเข้าหัว1 เม็ดฮะ ป๊าบ ใจเย็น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  พี่อย่าลืมรับผมเข้าแคนได้เลยองอ่างป๊าบโอ้โหเข้าหัว1 เม็ดฮะ โอ้ยแล้วเรียบร้อยฮะเอาละทีก๊อต ปิดตำนานของน้องซิโนหรือเปล่า ปั๊บโอ้ยทีก๊อต ยังไง ปั๊บโอ้ยทีก๊อตทีก๊อตปั๊บทีก๊อตปั๊บทีก๊อตเอาไว้ ยังไงฮะเลือดเหลือหนึ่งเดียว ทีก๊อตยังไง ยังไง จะได้เป็นแชมป์ หรือจะ ไม่ได้เป็นแชมป์ โอ้โหน้องบีมก็พยายามที่จะไม่ให้ซีก๊อตเป็นแชมป์ฮะ <laughs> เอาฮะ แล้วซีก๊อตเนี่ยโอ้โหแล้วเรียบร้อยฮะน้องบีมโอ้โห